สวัสดีครับช่อง MotoGame Thai นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวหูฟังบลูทูธใส่หมวกกันน็อกนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นรุ่นอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวจะแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวกล่องนะครับ ก็ด้านหน้านะครับ คือเป็นรุ่น DK02 นะครับเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของเขานะครับ ตัวนี้นะครับก็ให้ดูข้างกล่องก่อนนะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะสรุปคร่าวๆดีกว่านะครับ เบื้องต้นนะ คือตัวนี้นะครับรองรับบลูทูธ 5.2 นะครับ เวลาการทำงานนะครับก็ 170 ชั่วโมงคือใช้งานทั่วไปนะครับ เวลากดรับวางสายอะไรเพลงหรืออะไรทั่วไปประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าใช้งานต่อเนื่องนะครับ แบบเปิดเสียงสูงสุดเลยนะครับ จะบอกว่าใช้เวลาประมาณ 70 ชั่วโมงนะครับ คือแบบว่าเปิดเสียงสูงสุดแล้วก็แบบฟังเพลง 70 ชั่วโมงก็คงไม่ไหวนะครับ <laughs> ต่อไปนะฮะก็เวลา standby นะครับก็คือ 1,000 ชั่วโมงครับเปิดทิ้งไว้นะครับ standby รออะไรพวกนี้นะครับ ต่อไปนะครับแบตเตอรี่นะครับเจ้าตัวเครื่องตัวนี้นะครับ DK02 เนี่ยก็เป็นให้มาแบตเตอรี่ 2,800 มิลลิแอมป์นะครับส่วนในการชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับก็ชาร์จใช้เวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับตัวนี้นะครับรองรับกันน้ำด้วยนะครับ ก็ในกล่องก็บอกอยู่นะครับ กันน้ำนะครับก็ IPX7 เลยนะครับ ระดับถือว่าดีเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับให้ช่องชาร์จมานะครับเป็นหัว Type C นะครับ แล้วก็สามารถลดตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า option การทำงานนะครับ ทนอุณหภูมิสูงได้ถึง 125 องศาเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวจะลองแกะกล่องเปิดดูเลยดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับในตัวกล่อง ตัวกล่องนะครับก็จะมีคู่มือมาให้นะครับเนี่ยครับ คู่มือลองเปิดอ่านเอาเองนะครับ ก็จะมีเครื่องมือติดตั้งนะครับประมาณนี้ ต่อไปนะครับก็ ติดตั้งยังไงนะครับ คงไม่ยากนะครับ ก็ดูตามรูปประมาณนี้นะครับ อันนี้เบื้องต้นนะครับ ต่อไปนะครับให้ดูตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องนะครับก็จะแนบกับหมวกกันน็อกเลยนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่นะครับ ก็จะลองการใช้งานเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ดูตัวเครื่องก่อนนะ ตัวนี้นะครับก็น่าจะเป็นตัวปุ่มกดนะครับ ก็คือปุ่มลดเสียงนะครับ เพิ่มเสียงนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเสียบช่องนี้นะครับ ช่องหูฟังนะครับ ด้านล่าง ในกล่องก็จะมีอีกนะครับ จะมี สายชาร์จมาให้นะครับสายชาร์จช่องนี้นะครับนี่ DC นะครับเนี่ยครับเปิดจุกยางออกมานะครับ เป็นช่องชาร์จนะครับ ยางตัวนี้นะครับก็จะเป็นกันน้ำนะครับ ช่องชาร์จเพื่อไม่ให้น้ำเข้านะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้นะครับก็จะเสียบ นะครับก็คือ ช่องนี้นะครับเป็นหูฟังนะครับตัวเครื่องนะครับหูฟังก็เสียบช่องตัวเครื่องตัวนี้นะครับ Type C อยู่ด้านล่างนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองเปิดเครื่องดูนะครับเปิดเครื่องยังไงเอ่ยนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองกดดูนะครับเดี๋ยวลองกดปุ่มนี้นะครับ ขึ้นแล้วนะครับ จะให้หาสัญญาณแล้วนะครับว่า ตัวเครื่องของเรานะครับเปิดบลูทูธหรือยังนะครับก็คือเจ้าเครื่องมือถือของเรานะครับตอนนี้มาส่งสัญญาณนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ต่อสัญญาณนะครับอันนี้ถือว่า เครื่องยังปกตินะครับก็ยังไม่มีปัญหานะครับ ต่อไปนะครับก็เดี๋ยวจะลองปิดนะครับกดอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือปิดเครื่องแล้วนะครับกดอีกรอบหนึ่งประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับก็ option นะครับตัวนี้นะครับน่าจะเปลี่ยนสีได้นะครับอันนี้คือยังไม่โชว์สีนะครับมันจะมีปิดสีนะครับแล้วก็เปิดไฟขึ้นมาก็จะเป็น สีเปลี่ยนสีไปมานะครับแล้วก็กดอีกทีนึงนะครับ ก็จะเป็นหยุดสีแล้วนะครับก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับมีสีเขียวนะครับ มีสีแดงนะครับแล้วก็ปิดนะครับประมาณนี้ก็สำหรับคนที่ขี่กลางคืนนะครับแบบอยากโชว์ไฟสีสันในตัวเครื่องบลูทูธนะครับแบบเวลาขี่มอเตอร์ไซค์ก็แนบหมวกกันน็อกนะครับจะโชว์ไฟตัวเครื่องบลูทูธนะครับประมาณนี้ ก็เดี๋ยวจะลองติดตั้งหมวกกันน็อกกันเลยดีกว่านะครับไปรับชมกันเลยดีกว่า ต่อไปนะครับก็เดี๋ยวจะติดตั้งนะครับเจ้าตัว เครื่องบลูทูธนะครับอย่างแรกนะครับเราก็ถอดนวมออกก่อนนะครับแล้วก็ ถอดชิวด้วยนะครับเราจะได้ติดตั้งง่ายๆนะครับ ต่อไปนะครับเราก็หาตำแหน่งวางนะครับก็คือตัวเครื่องนะครับน่าจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับเพราะว่าฝั่งขวามันไม่ได้นะครับเนี่ยครับ ไม่ได้นะครับต้องฝั่งซ้ายนะครับ ก็เราก็จะใส่นะครับก็คือแนบเข้าไปเลยนะครับ หมวกกันน็อกของเรานะครับก็จะบอกว่าคือต้องซื้อหมวกกันน็อกที่มันรองรับใส่ตัวช่องหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับมันจะมีร่องมาให้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็วางตำแหน่งนะครับ แต่แนะนำว่าให้ติดกาว 3M นะครับกาว2หน้า 3M แนบตรงนี้นะครับถ้าอยากติดแน่นๆเลยนะครับก็ตัวนี้มีให้มาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับซองนะครับ ซองนะครับก็จะมีให้มาก็คือตัวตีตุ๊กแกนะครับเนี่ยครับ นี่ติดตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะติดให้ท่านผู้ชมดูนะครับ หรือกาว 3M ก็ได้2หน้าก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับแต่ว่าเขาให้ยกเซตมานะครับก็คือเป็นตีตุ๊กแกมาให้นะครับก็จะถอดง่ายขึ้นนะครับก็เดี๋ยวเราจะติดตัวเครื่องก่อนเลยนะครับอย่างแรกนะครับก็ถอดไอตัวแนบนะครับ เนี่ยครับแล้วเราก็จะติด นี่ เนี่ยครับ แล้วเราก็วางตำแหน่งนะครับเราจะเลือกตรงนี้นะครับ อย่างแรกนะครับก็แกะ แกะเลยนะครับนี่มาเป็นกาวนะครับเหนียวอยู่นะครับ เหนียวมากเลย นะครับนี่ ติดไปแล้วนะครับ เราก็วางตำแหน่งนะครับเนี่ยครับ วางตำแหน่ง สวยอยู่นะดูทรงดิ นะครับเราไปติดตัวเครื่องนะครับ รุ่นนี้ถือว่าติดตั้งง่ายนะครับจะบอกว่าคือแบบให้มาครบเซตอะแล้วจะบอกว่าราคาไม่แพงด้วยอะคือ ผมว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ขี่ไรเดอร์นะครับติดต่อลูกค้าอะไรพวกนี้นะครับจะบอกว่าใช้งานดีนะครับ คือเป็นรุ่นราคาที่แบบแตะต้องได้ครับราคาไม่ถึงพันแล้วก็เวลารับโทรศัพท์อ่ะเราไม่ต้องมานั่งถือมือถือใช่ปะเวลาขี่มอเตอร์ไซค์เราก็ใช้หูฟังบลูทูธกดปุ๊บรับเลยนะครับแต่นี้ผมทำการติดตั้งหมวกกันน็อกให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับก็ไม่ต้องกังวลเครื่องหลุดหายนะครับ จะใส่ยากนิดนึงนะครับก็เอานี้ออกก่อนนะครับแล้วก็แปะ ปุ๊บ แปะเข้าไปนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ สอดเข้าไปนะครับ อย่างนี้ง่ายกว่า เรียบร้อยนะครับติดตั้งตรงนี้นะครับต่อไปนะครับใส่ช่องหูฟังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยกเซตให้มานะครับ ก็คือ มันให้มา อย่างนี้เลยนะครับยกเซตเลย เนี่ยครับ มาเป็นไมค์คือสามารถ ปรับได้นะครับจะติดครึ่งใบก็ได้เนี่ยถ้าติดครึ่งใบนะครับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับมาเป็นไมค์ขาแบบปรับได้นะครับต่อไปนะครับก็ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับเราก็ติดเสริมเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับเขามีมาให้นะครับแต่ว่าในหมวกกันน็อกบางรุ่นนะครับเขามีมาให้อยู่แล้วนะครับติดไอ ตัว ตีนตุ๊กแกนะครับ นะครับแล้วก็เราก็ติดเข้าไป วางตำแหน่งเลยนะครับอย่างแรกนะครับเราก็เอาด้านที่สายยาวนะครับวางอันนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ไล่สายนะครับเก็บเนี่ยครับเก็บขอบนะครับ เก็บขอบนะครับเราก็ไล่สายแต่ว่าอันนี้ผมติดให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับว่ามันติดตั้งยังไงนะครับ เดี๋ยวเราก็ติดตั้งเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวจะลองใช้งานดูนะครับ อันนี้คือให้ดูการติดตั้งก่อนนะ ติดตั้งนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเราก็เสียบเข้าไปเลยอย่างนี้นะครับปุ๊บ ส่วนสายเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไล่เก็บนะครับนี่ ไล่เก็บนะครับก็ตัวนี้เดี๋ยวจะเราต้องแปะนะครับ แปะอย่างนี้นะครับไมค์มันอยู่อย่างนี้ปุ๊บ แต่ตอนนี้คือเราต้องไล่เก็บสายก่อนนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะใช้ตีนตุ๊กแกนะครับ เนี่ยครับ ติดอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ ลองหาตำแหน่งวางดู ระยะประมาณนี้น่าจะได้นะครับ นี่ อยู่ช่วงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะติดอย่างนี้เลย เรียบร้อยนะครับถ้าใส่เต็มใบเราลองติดแบบนี้นะครับเนี่ยครับ อันนี้ก็คือติดแล้วก็ไล่มาอย่างนี้นะครับส่วนอีกข้างหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้นะครับหมวกแต่ละทรงนะครับติดอาจจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับก็ของผมนะครับก็จะเป็นแบบ ออกเรียบๆติดง่ายนะครับแต่ถ้าครึ่งใบติดตั้งง่ายมากเลยนะครับแล้วก็อย่างคือมันเป็นไมค์ขายืดนะครับถือว่าติดตั้งง่ายจริงๆนะครับถ้าหมวกครึ่งใบนะครับแต่นี้เต็มใบนะครับก็รีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่นวมนะครับ เก็บเข้าไป เนี่ยครับ เห็นปะ ไมค์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่เฟี้ยวเลยเนี่ยครับเวลาเราคุยก็จะง่ายขึ้นนะครับใกล้กับตรงปากของเรานะครับ เดี๋ยวขอติดตั้งใส่นวมให้เสร็จก่อนนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ยครับดูหูฟังก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ หูฟังนะครับสองข้างเลยนะครับนี่ อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ไมค์อยู่ตรงนี้ เนี่ยครับเราก็ปรับ ให้มันอยู่ข้างล่างหน่อยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวเครื่องบลูทูธนะครับอยู่ตรงนี้ โอเคนะครับก็เดี๋ยวจะลองเทสใช้งานนะครับ ต่อไปนะครับวิธีการใช้งานเจ้าตัวเครื่อง DK02 หูฟังบลูทูธนะครับวิธีการใช้งานนะครับถ้าเราอยากเปิดเครื่องนะครับกดปุ่มใหญ่1ทีนะครับค้างไว้นะครับ มันจะขึ้นไฟแล้วนะครับเนี่ยครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ถ้าไม่อยากใช้งานนะครับอยากปิดเครื่องกดปุ่มเดิมนะครับ หนึ่งทีนะครับกดค้างไว้นะครับไฟมันจะขึ้นแดงแล้วก็ปิดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องอีกรอบนึงนะครับ กดปุ่มนี้ค้างไว้หนึ่งทีนะครับไฟก็จะขึ้นโชว์แล้วนะครับเป็นน้ำเงิน ถ้าเราไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธนะครับไฟมันก็จะกระพริบนะครับเป็นน้ำเงินแดงนะครับ ดังนั้นเรายังไม่ได้เชื่อมต่อเราก็ทำการเชื่อมต่อเปิดเครื่องมือถือนั่นเองนะครับ นี่ครับ เปิดเครื่องมือถือเลยนะครับเปิดบลูทูธเลยนะครับ เมื่อเปิดบลูทูธแล้วนะครับสัญญาณมันก็จะขึ้นเชื่อมต่อนะครับ เนี่ยครับเชื่อมต่อคำว่า DK02 นะครับเห็นไหมครับ เมื่อทำการเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ไฟก็จะหายไปนะครับมันจะขึ้นแค่น้ำเงินนะครับกระพริบไม่ได้ถี่แล้วนะครับมันขึ้นกระพริบเป็นจังหวะนะครับไฟน้ำเงินก็คือเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับ วิธีรับสายวางสายนะครับถ้าเพื่อนโทรมาหรือที่ทำงานโทรมานะครับหรือว่าเราขี่ไรเดอร์ลูกค้าโทรมานะครับ ตรงนี้นะครับเราก็กดรับสายปุ่มใหญ่1ทีนะครับเมื่อสนทนาเสร็จเรียบร้อยนะครับเรากดปุ่ม1ทีตรงนี้นะครับก็คือการวางสายนั่นเองนะครับ หรือว่ากรณีที่เรา ขี่อยู่ไม่สะดวกรับนะครับขี่แล้ว รถติดนะครับขี่ซอกแซกไปมาไม่สะดวกรับสายนะครับเพื่อนโทรมาหรือว่าลูกค้าโทรมานะครับเจ้าตัวหูฟัง DK02 ตัวนี้นะครับจะบอกว่า คนโทรมานะครับปุ๊บมันรับให้อัตโนมัติเลยรู้ว่าเรามีการขับขี่อยู่ไม่สะดวกรับนะครับมันจะรับให้เลยอัตโนมัติเลยนะครับเมื่อรับเสร็จเรียบร้อยนะครับให้ลูกค้าวางสายหรือว่ากรณีที่เราไม่อยากกดวางสายนะครับต้องให้คนอื่นวางสายให้นะครับอันนี้คือเราต้องวางสายเองนะครับหรือให้คนอื่นวางสายให้นะครับกรณีวางสายเองก็กดปุ่มนี้นะครับก็ต่อไปนะครับ ปุ่มนี้นะครับคือเป็นการเปลี่ยนสีนะครับโชว์ไฟช่วงกลางคืนนะครับก็เดี๋ยวจะกดให้ดูนะครับ กดหนึ่งทีนะครับปุ๊บ มันจะเป็นการ เปลี่ยนไฟสีไปมานะครับเขาเรียกว่าโหมดเปลี่ยนสีนั่นเองนะครับสีสลับไปมานะครับคือโหมดแรกโหมดที่1โหมดที่2นะครับ ไฟก็จะหยุดเล่นสีแล้วนะครับเป็นไฟบลูนะครับโหมดที่2นะครับโหมดที่3นะครับเป็นไฟสีเขียวนะครับ โหมดที่4นะครับเป็นไฟสีแดงนะครับ จะบอกว่าไฟโชว์เนี่ยเหมาะกับขี่กลางคืนนะครับเราจะได้รู้ว่าเอ้ยกลางคืนมีหูฟังบลูทูธโชว์ไฟนะครับอะไรประมาณนั้นประมาณนี้ดีกว่านะครับ กดปุ่มหนึ่งทีนะครับเป็นการโหมดปิดไฟนั่นเองนะครับเพื่อประหยัดพลังงานหูฟังบลูทูธนะครับต่อไปนะครับเล่นเพลงนะครับ ตอนนี้ก็เปิดเพลงแล้วนะครับก็เป็นยังไงบ้างครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีการลดเสียงนะครับให้กดปุ่มลบค้างไว้นะครับลดเสียง เห็นไหมครับเสียงหายไปแล้วนะครับ เสียงหายไปแล้วนะครับนี่คือการลดเสียงนะครับกดปุ่มลบค้างไว้หนึ่งทีจะลดเสียงนะครับ กดปุ่มบวกค้างไว้นะครับหนึ่งทีนะครับ จะเอาเสียงสุดก็ได้นะครับ เสียงสุดไปเลยกดค้างไว้ไปเลยนะครับสุดประมาณนี้นะครับ แล้วลองฟังเสียงดูนะครับ เสียงเป็นยังไงบ้างครับ เสียงเจ้าตัวหูฟังบลูทูธนะครับ ฟังเพลงเสียงประมาณนี้นะครับ วิธีหยุดเพลงนะครับ กดปุ่มนี้กดปุ่มใหญ่นะครับ มันจะหยุดเล่นเพลงให้นะครับ ประมาณนี้ วิธีหยุดเพลงเนี่ยก็กดปุ่มใหญ่แค่นั้นนะครับ ถ้ากดอีกทีนึงมันจะเล่นเพลงให้ประมาณนั้นนะครับ กดปุ่มบวกถ้าอยากเปลี่ยนเพลงนะครับ กดปุ่มลบนะครับ อยากฟังเพลงก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ วิธีรับโทรศัพท์นะครับ ผ่านแอป Line ผ่านแอป Face นะครับ วิธีรับโทรศัพท์นะครับ เราไม่ได้กดปุ่มนี้แล้วนะครับ กดปุ่มนี้นะครับ กดปุ่มบวกนะครับ กดปุ่มบวกข้างบนตรงนี้นะนี่ข้างนี้นะครับ กดปุ่มบวกข้างบนนะครับ ปุ่มบวกตรงนี้นะครับ จะบอกว่ารับโทรศัพท์ผ่าน Line ผ่านเฟซนะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้ากดวางสายนะครับ หรือไม่รับเลยนะครับ กดปุ่มลบนะครับ ปุ่มลบตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีรับผ่านมือถือนะครับ ผ่านแอป นะครับ ก็คือผ่าน Line ผ่านเฟซนั่นเองนะครับ แต่ถ้ารับโทรศัพท์นะครับ กดปุ่มใหญ่นะครับ1ที แต่ถ้ากดวางสายก็กดปุ่มนี้1ทีเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้เบื้องต้น ต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปเทสสนทนานะครับ
เหรอ
ฮัลโหล
เออ
ชัดยัง
ชัดแล้ว
เออ ตอนนี้ก็ test นะ ยังไม่ได้ขี่
อ่า อ่าอันนี้จอดอยู่
เออเออตอนนี้ขี่แล้ว
อ่า ก็ได้ยิน
มีเสียง
มีเสียงลมเข้านิดหน่อย
ใช่มีเสียงลมบ้าง ลมนิดหน่อยเนาะ
มี อืม
เพราะว่ามันตัดเสียงรบกวนนิดนึง
ได้ยินเสียงลมแล้วก็เสียง แล้วก็เสียงมอไซค์รอบข้างนิดหน่อย
เออแต่ว่านิดหน่อยจริง
รถยนต์รอบข้างอ่าแต่ว่าฟังรู้เรื่อง
ๆอืม
เสียงฟังชัดแจ๋ว
เออชัดแจ๋วดี
อือฮึ
ตอนนี้ก็ขี่ความเร็ว60นะ ก็เสียงลมเสียงลมค่อนข้างลมรบกวนรอบข้างแต่ว่าเวลาคุยก็
อ่า 60
ชัดเจนดี
เสียงลมนิดหน่อยเหมือนเดิม
มีเสียงรบกวนนิดนึงถือว่าไม่มากคุยเวลาคุยก็รู้เรื่อง
ถือว่าไม่ได้รบกวนเสียงในการสนทนาเท่าไหร่ ไม่
เออ
แทบไม่รบกวนเลยแทบว่าไม่มันก็เป็นเสียงลมปกติเหมือนสภาพแวดล้อมเสียงที่มันเข้าอ่ะ
เออ ก็ถือว่าโอเคนะ
อ่ะฮะถือว่าโอเคครับ
เดี๋ยวผมจะ test เจ้าตัวไมค์รุ่น DK02 นะครับผ่านเครื่องบลูทูธนะครับบนท้องถนนนี้ก็ตัดเสียงรบกวนได้ดีนะครับมีรถวิ่งผ่านไปมาเยอะแยะพอสมควรนะครับเสียงไมค์ยังพูดชัดเจนดีนะครับแล้วก็อย่างก็คือข้อดีของมันเนี่ยถ้าเรากดปุ่มบวกตัวนี้นะครับอยู่ด้านบนตรงนี้ที่ผมชี้นะครับ เวลารับโทรศัพท์ไลน์นะครับกดปุ่มบวกตัวนี้นะครับไม่ต้องกดผ่านมือถือนะครับหรือว่าเฟซด้วยเหมือนกันนะครับเราก็กดปุ่มบวกตัวนี้ก็คือรับโทรศัพท์ได้นะครับถือว่ารองรับผ่านแอปมือถือได้นะครับแล้วก็ถ้ากด โทรศัพท์เลยใครโทรมานะครับกดปุ่มใหญ่ตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ test เสียงไมค์นะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับเสียงค่อนข้างใช้งานได้นะครับไม่ได้แย่เกินไปประมาณนี้นะครับในราคาหลักร้อยนะครับไม่ถึงพันถือว่าโอเคเลยนะครับที่เรา test ไปนะครับเจ้า DK02 ตัวนี้นะครับโอเคครับ หลังจากรีวิวเจ้าตัวหูฟังบลูทูธรุ่น DK02 ใส่สำหรับหมวกกันน็อคนะครับจะบอกว่าโดยรวมแล้วนะครับใช้งานได้ดีนะครับถือว่าใช้งานได้ระดับหนึ่งเลยแหละนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือในราคาแค่อยู่ที่ 400 ถึง 700 นะครับราคาไม่ถึงหลักพันเหมาะกับการขี่ไปทำงานนะครับแล้วก็ใช้ขี่ไรเดอร์นะครับติดต่อลูกค้าประมาณนี้นะครับใครสนใจนะครับสามารถซื้อได้ในใต้ลิงก์ YouTube นะครับมีแอป Shopee และ Lazada นะครับก็ไปดูคูปองส่วนลดด้วยนะครับเผื่อมีส่งฟรีนะครับหรือมีส่วนลดอื่นๆนะครับก็ไปกดดูนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวจบเท่านี้ก่อนนะครับผมรีวิวเจ้าตัวหูฟังบลูทูธรุ่น DK02 ใส่สำหรับหมวกกันน็อคนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับบ๊ายบาย